สวัสดีครับเพื่อนๆใครที่สนใจรถใหม่สภาพเดิม Toyota Revo เก็บตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับ วันนี้น้องกาฟิวเอา Toyota Revo ตัวนี้มาให้ดูนะครับ ราคาเพียง 49,000 บาทนะครับ ปี 2018 ครับผมสีขาวนะครับผ่อนเพียง 7,000 บาทนะครับ ข้างหน้านะครับเป็นโฉมหน้า Rocco นะครับ สีดำนะครับ ตัดกับโครเมียมนะครับ สวยมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับไฟนะครับ ไฟก็ดวงโตๆนะครับผมไม่มีคราบเหลืองใดๆเลยนะครับผมล้อนะครับเป็นล้อกระทะนะครับเป็นของโลโก้แท้ๆนะครับ ถ้าเคยอยากเปลี่ยนเป็นแม็กเท่ๆนะครับบอกน้องกาฟิวได้เลยนะครับน้องกาฟิวมีนะครับและยางนะครับยางเป็นยางใหม่แกะกล่องนะครับ ดอกยางยังหนาๆอยู่เลยนะครับ ดูแม็กไลเนอร์นะครับเป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับยังใหม่อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านหลังกันนะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับไฟใหญ่มากนะครับโลโก้เดิมๆนะครับโตโยต้านะครับและไฟด้านหลังนะครับเห็นตั้งแต่ปากซอยเลยนะครับเหยียบเบรกนะครับผมเข็บนะครับเปิดได้ถึง 90 องศาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ถือว่ากว้างมากนะครับสำหรับตัวนี้พร้อมหน้าจอโฉมใหม่นะครับ พร้อมเกียร์ manual 6 speed พวงมาลัยยังใหม่ เดิมๆจากโรงงาน สำหรับด้านบนสภาพสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเจิม คอนโซลหน้าสีดำทำความสะอาดง่าย ด้านหลังเข็บเป็นสีดำเบาะหนังสภาพใหม่ เม็ดอาร์ตรอยเชื่อมเดิมๆจากโรงงาน จองเดือนนี้เพียง 100 ช่วยผ่อน 6 งวดถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโลขับฟรี 90 วันเลยทีเดียว ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 ถ้าสนใจโทรน้องกาฟิวที่ 065 740 0689 065 740 0689ขอบคุณครับ